สวัสดีครับ eFootballHAha วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการส่งบอลยังไงให้แม่นยำขึ้น แล้วก็สอนเทคนิคการส่งบอลทะลุช่องนะครับ คล้ายๆว่าเราจะส่งบอลทะลุช่องยังไงให้มันแม่นยำแล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้นนะครับผม มาดูกันครับผมมากดในแรง D1 จะขึ้น D2 จะขึ้น D1 นะครับ จังหวะนี้อยู่ที่ 1,700 กว่าๆแล้วครับ จะ ขึ้น 1,800 ไป D1 ครับ มาดูกันในเกมครับนี่ครับ มาชมกันครับ ผมกดมา นี่ครับเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวมาชมกันครับ นี่ครับ ผมมันก็ทีมเหมือนเดิมนะครับ ธรรมดาเหมือนเดิมครับกองหน้า3ดูทีมเขาครับโอ้โห ทีมเขาตึงใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโคลุยซอเรสมีครบเลยครับ ยังไงก่อนดูก็ผมขอฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับผมขอคนละ10ไลค์เท่านั้นเองครับ แค่นั้นครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาชมกันในเกมครับ จังหวะนี้โรดี้ให้มาเห็นไหมครับ ผมไม่รีบนะครับ พยายามไม่รีบนะครับ ให้มาซอนทึงมินเราพยายามไม่ต้องรีบนะครับ ดูให้ดูที่ช่องนะครับ ดูครับเอ็มบัปเป้หลุดมาแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อย1-0ดูภาพช้าครับ ดูนะครับ ผมได้บอลผมไม่รีบนะครับโรดี้จังหวะนี้ครับผมเห็นไหมครับโคพาเมอร์อยู่ข้างล่างครับ ผมแปะมาข้างล่างว่าง เราสังเกตตัวว่างดีๆเลยครับ เราไม่ต้องรีบส่งไปข้างหน้านะครับแค่นี้ครับเนี่ยครับแล้วก็ให้ช่องเห็นไหมครับเอ็มบัปเป้วิ่งแล้วครับ แล้วก็พักมาเอ็มบัปเป้แปเข้าไปเสาแรกครับ พยายามไม่ต้องรีบครับผม เห็นแล้วก็ให้คืนกันให้ตัวที่ไม่มีคนประกบครับ ดูครับเอ็มบัปเป้เห็นไหมครับซ้ายว่างนะครับ แล้วผมก็ปัดมาซอน แล้วก็ซ้ายว่างผมก็ให้ไปเลยครับ จังหวะนี้หลุดมาแล้วเตโอยอดมาเอ็มบัปเป้โอ้โห ไม่เข้าเฉยเลยครับ ชนคานดูครับภาพช้าจังหวะนี้ครับ ผมอยากให้ดูครับเอ็มบัปเป้เคาะมาครับ ผมไหมครับ ผมจับบอลก่อนนะครับ แล้วผมก็ค่อยดึงออกมาซ้ายเห็นไหมครับ ไม่ต้องรีบเบิ้ลแล้วก็ไม่ต้องรีบส่งไปข้างหน้านะครับผมอยากให้ทุกคนค่อยๆจับบอลแล้วก็พลิกหาเหลี่ยมที่เราเพื่อนที่เรายืนอยู่แค่นั้นเองครับ ประมาณนั้นครับผม นี่ครับ ดูนะครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกครับ ให้ทุกคนเล่นบ่อยๆแล้วครับ ผมมันก็เกมนี้มันสามารถดักบอลกันง่ายนะครับ ผมเราต้อง สังเกตดีๆนะครับว่าตัวไหนว่างนี่ครับ มาดูครับจังหวะนี้ซอนฮึงมินให้มาเนมาเอ็มบัปเป้ดูครับให้มา 1-2 แล้วนี่นะครับเอ็มบัปเป้วิ่งแล้วครับ แล้วก็ไปแล้วครับเอ็มบัปเป้หลุดมาจังหวะนี้ยิง โอ้ ไม่เข้าได้ยังไงครับ จังหวะนี้โอ้แต่ดูภาพช้าจังหวะนี้ครับดูครับ ซอนฮึงมินดูครับเนมาปั๊บเอ็มบัปเป้ผมเห็นกลางว่างเห็นไหมครับผมไม่รีบขึ้นหน้าครับโรดี้แล้วก็ค่อยให้ซอนแล้วก็ต่อเอ็มบัปเป้ วิ่งช่องมาจังหวะนี้สวยครับ กองหน้าของเราคนมันจะวิ่งช่องอยู่แล้วครับ เราต้องใจเย็นนะครับ ไม่ต้องดึงจังหวะรอแล้วครับ ถ้าจังหวะไหนเร็วไม่ได้ ถ้าจังหวะไหนเบิ้ลจังหวะเดียวไม่ได้นี่ครับดูจังหวะนี้ครับชัดๆเลยครับนี่ครับเพื่อนครับผมรอเอ็มบัปเป้วิ่งก่อนนะครับแล้วพี่เปิดมาจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ จังหวะนี้ดูครับ ผมไม่รีบนะครับ ดูครับตักบอลได้ครับ เปดี้เห็นไหมผมให้ต่อมาพาเมอร์เห็นไหมครับผมให้ต่อมาแล้วก็เห็นไหมผมเห็นข้างล่างว่างไหมครับผมไม่รีบส่งขึ้นหน้านะครับ ผมให้มาโรดี้ โรดี้เห็นไหมครับผมรอจังหวะให้เอ็มบัปเป้วิ่งก่อนแล้วครับเห็นไหมครับเอ็มบัปเป้วิ่งไปข้างหน้าแล้วผมก็แทงแล้วก็เปิดมาจังหวะนี้แล้วก็ชาร์จไปนิ่มๆเลยครับ เราไม่ต้องรีบร้อนนะครับเราไม่ต้องรนจะส่งไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วครับเราต้องดูตัวไหนว่างนะครับกลางเราว่างแล้วก็เคาะมากลางก่อนครับ นี่ครับเอาจังหวะนี้เขาไม่อยู่แล้วครับก็ หวานเจี๊ยบแล้วครับลูกนี้ <laughs> สงสัยเขาไปไหนก็ไม่รู้ครับยอมแพ้แล้วมั้งครับ 3-0 ครับแล้วจังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับ หมดเวลาไปครับผมเกมแรกก็ชิวๆครับนี่ครับผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมอธิบายอย่างนี้ แค่ทุกคนไม่ต้องรีบแล้วครับผมพยายามจับบอลแล้วก็ดูตัวที่ว่างครับจับบอลดูตัวที่ ไม่มีคนประกบแล้วครับแล้วเราค่อยให้บอลเพื่อนแล้วครับผม ไม่ต้องรีบส่งไปข้างหน้าตัวที่มันมีตัวประกบครับยังไงเราก็โดนดักแน่นอนครับถ้าเราส่งไปข้างหน้านี่ครับดูครับผมซอนฮึงมินผมวนเห็นไหมครับวนแล้วก็ให้เนย์มาร์ครับจังหวะนี้แล้วเนย์มาร์หลุดมาเนย์มาร์เจอเนต้าเนย์มาร์ล็อกปั๊บโอ้โห แต่ไม่เข้าครับเสียดายครับจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับ ดูครับภาพช้ากันชัดๆครับ ผมดักบอลได้ไหมครับผมให้มาข้างหน้าปุ๊บซอนฮึงมินให้มาต่อเนย์มาร์ ปุ๊บเห็นไหมครับผมไม่รีบครับแล้วให้มาโรดี้แล้วให้มาต่อ เอ็มบัปเป้แล้วให้ต่อเปดี้เปดี้รอครับรอครับเห็นไหมครับไม่มีตัวส่งเราก็รอข้างเติมมาครับแล้วก็เปิดมาจังหวะนี้แล้วโขก เห็นไหมครับเราส่งบอลเราจะไม่จำเป็นต้องรีบครับเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้ครับพยายามจับบอลแล้วก็ถ่ายบอลมาเลยครับ แล้วก็เวลาครึ่งแรกครับชมครึ่งหลังครับนี่ครับดูครับจังหวะนี้ผมรอเห็นไหมครับผมรอเนย์มาร์ครับจังหวะนี้แล้วก็ให้มาโอ้โหแต่จังหวะนี้โง่เองครับผมโอ้โห แล้วจังหวะนี้ต่อเนื่องมาครับเปดี้นะครับรอจังหวะแทงมาปุ๊บและนี่ครับเห็นไหมครับ ดูภาพช้าครับเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ดูกันชัดๆครับจังหวะนี้พาเมอร์ดักได้ใช่ไหมครับผม แล้วเปดี้ผมสังเกตเอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้มีคนดักใช่ไหมครับแล้วก็ส่งมาให้เนย์มาร์ดีครับเห็นไหมครับประมาณนี้ครับ เราต้องส่งให้ตัวที่มันว่างนะครับ เราจะส่งให้ตัวที่มันประกบเขาประกบครับยังไงมันก็ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมโอ้โหนี่ครับรอจังหวะดูนะครับเปดี้รอจังหวะเอ็มบัปเป้วิ่งเอ็มบัปเป้วิ่งไปแล้วก็แทงนี่ครับ ประมาณนี้ครับดึงมาเห็นไหมครับรอจังหวะรอจังหวะคนวิ่งไปก็แทงนี่ครับ มันต้องอย่างนี้ครับผมเห็นไหมครับ ดึงรอจังหวะเพื่อนครับมันต้องเทคนิคอย่างนี้ต้องมีนะครับผม หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็นำไปใช้แล้วนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ